ประกอบกับด้านที่เป็นหลวงปู่ทวดเนี่ย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัคควา ออกไปค้าขายกลางค่ำกลางคืนขับรถไปส่งของขับรถไปตั้งร้านตามตลาดรถชนตายขึ้นมาทำไงอ่ะ ถูกปะ กลางค่ำกลางคืนขับรถไปซื้อทุเรียนจากระยองตีขึ้นมาขาย นะตามตลาดที่บ้านที่ร้านตัวเอง ไปเอาของทะเลที่มหาชัยไปทุบเก้าอี้ทุบพลาสติก เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงอ่ะ ถูกไหมครับ ขายของอยู่ตามตลาดสดตามตลาดนัดตามห้างสรรพสินค้า ฟ้าผ่าตึกถล่มแก๊สระเบิดขึ้นมาทำไง ดังนั้น การที่เรามีวัตถุมงคลเป็นของพิเศษคุ้มครองตัวนั่นแหละ เขาจึงเรียกว่าพระ คุ้มครอง นะสำหรับผมน่ะปู่ทวดหลังนางกวักเนี่ย ได้ใช้พุทธคุณทั้งสองด้านนะ ได้ใช้พุทธคุณทั้งด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยและ ค้าขายดี สองเด้ง
ปิดสององค์ครับไม่เกี่ยงราคา
เห็นไหม พอเรารู้เนี่ย แล้วผมถามว่าแขวนปู่ทวดเนี่ยดียังไง ก็ผมบอกว่าเอาง่ายๆโดนรถชนขึ้นมาเนี่ยนอนโรงพยาบาลไป1 เดือนค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ แขนหักขาหัก มือไม้บวมทำงานไม่ได้หมดค่าอยู่ค่ายาค่าหมอไปเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีพระหลวงปู่ทวด เขาพิสูจน์แล้วว่าช่วยได้ครับ
แขวนปู่ทวดมั่นใจไม่ตายโหงคำนี้คือเรื่องจริงครับขอ3องค์นะครับมีลูก3คน
นะแล้วก็พระหลวงปู่ทวดเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่าให้ใช้
แบ่งครับปู่ทวด
จัดให้ครับใจเย็นๆ
เอาได้ครับพี่
พอเจอพ่อเงินบางคารนี่ไม่ไปหน้ามาหลังเลยอยู่กับพ่อเงินบางคารกันหมดเลย เยี่ยมครับ นะ นี่คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นี่สร้างในปี09
ปู่ทวดรุ่นนี้ผมเคยเห็นในตะกร้ามาคุณยาย
ครับ
ปิดครับปู่ทวด2องค์พี่ธรรมากุล
สมัยก่อนนะ นอกจากแคล้วคลาดแล้ว สิ่งหนึ่งที่พระท่านต้องทำให้กับชาวบ้านคืออะไร ค้าขายดี ย้ำนะ คนที่ไปออกทุนสร้างพระให้ปู่ทวดก็คือร้านทอง
รอครับผมพี่บารมีพ่อกล้วย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมจัดให้พี่ๆฟังผมนะ ว่า นะ พระเนี่ย ทำไมต้องทำนางกวัก ต้องทำนางกวัก เพราะลูกศิษย์ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ต้องไปให้ลูกศิษย์อ่ะ ค้าขายดีมีเงินมีทอง ใช่ไหม
อืม
แล้วคนที่เข้าวัดทำบุญส่วนมากมักจะเป็นอะไร พ่อค้าแม่ค้าไง
อืม
ร้านทองร้านขายเสื้อร้านขายขนมร้านขายโลงสีขายข้าว นั่นแหละครับ ดังนั้นปู่ทิมหรือจะไม่สร้างนางกวัก ถ้าปู่ทิมท่าน ไม่ได้ทำให้ร้านทองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีร้านทองหรือจะมาออกทุนสร้างเหรียญปู่ทวดให้ ดังนั้นพระเครื่องที่เป็นหลังนางกวักเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่า ช่วยให้เงินทองคุณนี่ไม่ขาดกระเป๋า ประกอบกับด้านที่เป็นหลวงปู่ทวดเนี่ย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา ออกไปค้าขายกลางค่ำกลางคืนขับรถไปส่งของขับรถไปตั้งร้านตามตลาดรถชนตายขึ้นมาทำไงอ่ะ ถูกปะ กลางค่ำกลางคืนขับรถไปซื้อทุเรียนจากระยองตีขึ้นมาขาย นะตามตลาดที่บ้านที่ร้านตัวเอง ไปเอาของทะเลที่มหาชัยไปทุบเก้าอี้ทุบพลาสติก เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงอ่ะ ถูกไหมครับ ขายของอยู่ตามตลาดสดตามตลาดนัดตามห้างสรรพสินค้า ฟ้าผ่าตึกถล่มแก๊สระเบิดขึ้นมาทำไงอ่ะ ดังนั้น การที่เรามีวัตถุมงคลเป็นของพิเศษคุ้มครองตัวนั่นแหละ เขาจึงเรียกว่าพระ คุ้มครอง นะสำหรับผมน่ะปู่ทวดหลังนางกวักเนี่ย ได้ใช้พุทธคุณทั้งสองด้านนะ ได้ใช้พุทธคุณทั้งด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยและ ค้าขายดี สองเด้ง
ปิดสององค์ครับไม่เกี่ยงราคา
เห็นไหม พอเรารู้เนี่ย แล้วผมถามว่าแขวนปู่ทวดเนี่ยดียังไง ก็ผมบอกว่าเอาง่ายๆโดนรถชนขึ้นมาเนี่ยนอนโรงพยาบาลไป1 เดือนค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่
อืม
แขนหักขาหัก มือไม้บวมทำงานไม่ได้หมดค่าอยู่ค่ายาค่าหมอไปเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีพระหลวงปู่ทวด
อืม
เขาพิสูจน์แล้วว่าช่วยได้ครับ
แขวนปู่ทวดมั่นใจไม่ตายโหงคำนี้คือเรื่องจริงครับขอสามองค์นะครับมีลูกสามคน
นะแล้วก็พระหลวงปู่ทวดเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่าให้ใช้
นี่
โอ้อ่ะก็ นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ไม่หรอกครับพระเก่งต้องสร้าง แหมนักร้องดังก็ต้องมีเพลงเยอะสิครับ ใช่ไหม นักร้องดังก็ต้องมีเพลงเยอะดาราดังก็ต้องแสดงหนังหลายเรื่อง พระท่านเก่งจะสร้างพระน้อยเหรอครับก็ต้องสร้างเยอะครับ
ขอเพิ่มอีกครับเหรียญโล่ โล่นิกเกิลด้วยได้ครับพี่เดี๋ยวรอสักครู่
อ่ะ เอาว่าเนี่ยผมบอกเลยว่า บางคนน่ะ เห่อว่าพระต้องแพง พอเวลานะ ผมแบ่งให้ราคาหลักร้อยอุ้ยพี่ทำไมมันถูกจังไม่แขวนหรอกพระถูก พระไว้เอาง่ายๆนะ เขาบอกถ้าเขาบอกว่าจะเกิดสงครามเนี่ย ผมอยากรู้พี่จะเอาพระแพงมาแขวนหรือเอาพระที่พี่รู้ว่าดีมาแขวน เอาง่ายๆเนี่ย ถ้าบอกจะเกิดสงครามจะสู้กันแล้ว นะซึ่งพิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์ที่พ่อยอดเอามาทำเนื้อทองเหลืองแล้วเกิดประสบการณ์ ยิงไม่ออก พระเหล่านี้ไม่ค่อยเจอแล้ว วันนี้หยิบมาบอกกล่าวแนะนำดีกว่าพระแบบนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว นะพระแบบนี้หมดไปแล้วเราจึงมาใช้พระยุคลูกศิษย์ของท่านทดแทนกัน
เจ้าของหน้าปก
บางคนเจอพระแบบนี้กลัวเก๊ใช่ปกท่านเป็นเบญจภาคีใครพิมพ์มาสุดยอดครับ
พี่สุทธิเกียรติทองพูน หลังยันทอกนวะหอละคุณ โอ้โห เบญจภาคีปกของเมืองไทยพี่คุณากร
ใช่ นะก็ถามว่าเก๊มีไหมมีแท้ดูยังไงแท้ดูเนื้อเมกพัด ให้เก่า เนี่ยมีหน้าที่นำพระแท้มานำเสนอไม่ต้องแบ่งปันก็ได้ใครอยากได้อะไรค่อยมา คุยกัน ผมเวลาผมมีพระมาเนี่ยผมหาเพื่อนคุยผมไม่ได้อยากมานั่งขายพระ
ลูกอมโลกธาตุท่านก็ไม่เป็นสองรองใครครับหลวง ปู่ใจวัดเสด็จ
นั่นแหละจึงอยากให้พี่เพื่อนเข้าใจว่าคุยก่อนแล้วขอแบ่งอ่ะโอเคแต่ถ้าขอแบ่งแบ่งแบ่งแล้วเพื่อนใส่ราคากันแบบเนี้ย บางทีเหมือนไปลดคุณค่าหลวงพ่อท่าน
ศิษย์พอเท่ายิ้มหนองบัว โอ้สุดยอดครับพี่ วันนี้คุยเอาความรู้ก่อนครับอาจารย์นานแล้วไม่ได้คุยเรื่องพระแล้วครับพี่ลีว่าง
คุยเลยครับคุยกันนะครับได้อะไรได้มีพระอะไรมาแล้วคุยกัน บางทีอ่ะพระเครื่องบางอย่างที่ให้ไปอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ โจทย์ยาก
อืม
เพราะมันต้องเป็นรุ่นที่เล่นพระมาระดับหลายๆสิบปีอ่ะ จะรู้ แต่วันเนี้ยผมได้พระมาองค์หนึ่ง
มารายการนี้ชอบดูพระเหมาครับได้ความรู้เพิ่มเยอะขึ้น ดูรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันไปทำรายการที่วัดเสด็จแล้วได้ความรู้หลวงปู่ใจชัดเจนครับพี่สอนราม
ใช่ หล่อ บางทีอ่ะผมจะบอกงี้ว่า ไอ้คำว่าช่อมันคือทางน้ำเข้า
อืม
น่าสนใจ นะเอาดินน้ำมันมาก่อน มีคนชวนผมคุยละผมก็จะชอบคุยละ อย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ จะบอกไงดีล่ะ โอเค หมายความคำว่าช่อของเพื่อนๆเนี่ยคือ นะ เราจะนึกถึงพระหล่อช่อ
อืม
นะ กับบางทีอ่ะ เอาพระดีๆมากดเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนๆนะเนาะ
น่าเป็นช่อง โอ้โห
แบบนี้
อืม
คราวนี้ การที่จะเท ลงไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องมีทางน้ำเข้าไง
อืม
ซึ่ง แบบเนี้ย ก็มีทางโลหะเข้าเหมือนกัน คุณก็ นะ เอา เนี่ย แผ่นมาปิดเทลงไป ปึ๊บ เปิดออกมา ยกพระขึ้นมามันก็จะมีสามแฉกเนี่ย
อืม
เวลาคุณจะเอามาใช้คุณก็ต้องตัดถูกป่ะ ไอเนี่ยเราเรียกช่อไหม
เออชอบ
เราเรียกทางน้ำเข้า
ได้ทางน้ำเข้าอืม
แต่กับพระที่เขา ต่อช่อจริงๆเอาหยิบพระเป็นช่อมา
อันนี้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่ แบงค์ถือไว้เลย นี่กับพระที่เห็นไหมที่เป็นก้านช่อจริงๆ
อืม สวยนะ เทลง
แบบเนี้ย
เทลงนี้
แบบเนี้ยคือเขา เอา ทำหุ่นเทียนทีละตัว และเอามาต่อเข้ากับช่อเหมือนเสียบพุ่มมะป่า แล้วเอาดินพอก พอเอาดินพอกเสร็จ เผาให้เทียน สำรอกออกเป็นพงแล้วก็เทลงไป ไอ้ตรงผมกำลังจะสื่อสารว่าไอ้ตรงที่คุณเรียกว่าช่อเนี่ย ไอ้รอยก้านช่อเนี่ย คือจริงๆ เราจะคิดว่ามีรอยอย่างเงี้ยแล้วตัดออกเป็นพระหล่อช่อหมดไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเราเรียกว่าทางน้ำเข้าหรือทางโลหะเข้า
อืม
คุณจะเข้าใจง่าย
อืม
นะครับเพราะส่วนมาก นะ พระเนี่ยเขาจะเทออกมาเนี่ยให้เป็นแบบไหนก็ได้ แต่มันต้องมีทางที่ โลหะเข้าได้ไง เนี่ยเทโลหะเข้าได้ สำคัญสุดคือความเก่า
อืม
แล้วรู้ว่าวิธีการผลิตมันไม่ได้มีแบบเดียวแต่มันต้องมี
อืม
ช่อหรือว่าทางน้ำเข้า ทางที่หยอดโลหะลงไปได้อะ เก่าก่อนแล้วรู้ว่าวิธีการสร้างมีกี่แบบ วิเคราะห์พระได้ โอเคไหมครับ
เก็ตแล้วครับสาธิตได้เข้าใจง่ายมากเลยครับอาจารย์ อ่า
อันนี้เป็นอีกหนึ่งองค์ ที่ เหรียญท่าน หลายแสนนะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตของท่าน
อื้อหือ